พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ คุณยายแต๋นค่ะหมอรำใจเกินแสน ออกมาพูดด่วนถึงน้องเพชรน้องพลอยว่าเรื่องนี้ในการเลี้ยงหลานเนาะเพราะว่ามันจะมี เอฟ ซี บางคนที่มักตีมักแตงมักโยง หรือว่ามักจับผิดนั่นเองค่ะ จนล่าสุดนี้นะคะ ได้มี เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะท่านหนึ่งค่ะ ได้มีการอัดหน้าจอนะคะอัดหน้าจออัดเป็นคลิปนะให้เราได้เห็นกันในช่วงที่ทางคุณยายแต๋นค่ะกำลังไลฟ์สดเว้าถึงเรื่องเล่าวนี้ถึงน้องเพชรน้องพลอยเลยค่ะถึงการเลี้ยงดูในครั้งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะพร้อมแล้วฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอได้คลิปนะคะจากทางแฟนคลับค่ะ ที่ตัดให้เราได้เห็นกันในช็อตในช่วงแต่ละบางครั้งแต่ละช่วงในวันนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะพร้อมแล้วฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางแฟนคลับค่ะบอกว่ามาฟังคุณยายพูดถึงน้องเพชรน้องพลอยกันค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปที่เกือบจะห้านาทีนะคะ พี่น้องคะฟังไปพร้อมกันแล้วก็ฟังให้จบสำหรับเรื่องราวนี้กันค่ะพี่น้อง
อันนี้ยายบีแล้วสิ แล้วสิแล้วบ่เคยเอาเด็กน้อยนะเข้าใจเราอยู่เราบ่เคยเอาเด็กน้อยแล้วที่นี่เราบ่ฮู้ว่าเขาสิคิดจังไดเวลาเรามันเป็นครูพร้อมมันเป็นแฝดพร้อม คือข่อยเนี่ย ข่อยเคยเอาข่อยฮู้จักเด้ ขนาดน้องกับอ้ายเนี่ย น้องกับอ้ายเนี่ยเขายัง คืออิจฉากันมันเหรอ ว่าเป็นหยังคือเอาแต่อ้ายแท้น้องวันนี้น้องอ้ายก็คือกัน วันนี้เขาเป็นแฝดมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยิ่งเป็นแฝดยิ่ง ยิ่งอิจฉาแฮง ความความที่เขาแบบ อันนี้ยายอันนี้อันนี้ต้องยายอันนี้อันนี้ต้องของอันนี้คัน เวลาเวลาข่อยกอดน้องก้อยมันสิน้องเพชรมันสิเบิ่ง สายตามันอืมเนี่ยคือเราเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของน้องเพชรมันสิคิดแบบใด ว่าทำไม ทำไมต้องกอดแต่น้องพลอยจังสิ นั่นแหละวันนี้ เวลาข่อยมากอดน้องเพชรนั่นสิ กอดปุ๊บปุ๊บกอดนั่นสิน้องเพชรเนี่ยคือมันน้องพลอยเนี่ยมันสิหูแล้วว่า ว่ายาย ว่ามันติดข่อยมาล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ติดได้บี ติดข่อยแล้วที่ความรู้สึกมันมันจะมาแย่งเลยมันจะมาแย่งออกมันจะมาสุกสุกน้องเพชรออกออกออกสิ แต่ว่าข่อยก็พยายามพยายาม เดี๋ยวนี้คือข่อยสิเอาเขาทั้งสองคนให้ให้ให้มาอยู่น้ำคือว่าเหมือนยายรักเขาอย่างเงี้ย กำลังข่อยกำลังสอนก็คือให้ยายบีออกไปข้างนอก ข่อยสิข่อยสิ ข่อยสิสอนเองข่อยสิสอนเขาใส่กันเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ายายบีเราบอกว่าท่านเก่งเราบอกว่าเป็นนั่นสินะนั่นแหละเขาก็เลยต้องพยายามแบบเอาทั้งสองคนมากำลังปรับเขาใส่กันนั่นสิ เข้าใจเด้ เห็นบ่เวลาน้อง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 เพชรน้องเพชรมันมันงอแง น้องเพชรมันงอแงปุ๊บมันสิบีจ๋าเห็นปะ คือคือข่อยเอา เอาแล้วมันก็ว่าคือมันยี่บีสินะ มันต้องบีจ๋าสินะ เขาก็เลยบอกว่า ยายบีเจ้าเจ้าไปยกข้างนอกโลดเดี๋ยวข่อยสิจัดข่อยสิเป็นคนเอาเองผู้เจ้าถึงบ่ค่อยเห็นยายบีไง สิเห็นแล้วเป็นบางเทีย อืม ข่อยก็หัวตะเคยเห็นนี่แหละ ข่อยก็บ่เคยได้เปรียบเนาะข่อยก็ได้อันหัวปีท้ายปีจังซี่บ่ล่ะ แต่ว่าเรียกใส่กันอยู่มันก็ มันก็ใหญ่ทัดกัน ข่อยก็ศึกษาเขาคือกัน ยามนอน ยามนอนนี่ข่อยหัดแยกออก หัดแยก แยกออกจากยายบีแล้วตอนนี้ช่วงเนี้ย หัดแยกเป็น มหันยายบีกลับบ้านสิบห้ามื้อ บ่เคยแม้แต่แอะหนึ่งบ่เคยถามหายายบีเด็กหน่อยสองคนนี่ คือคือเขาหูไหมอยู่กับใครอยู่กับใครต้องฟังคนนั้นเป็นสิ่งเขาฉลาดไหม แล้วนี่พ่อยายบีมา เป็นนิสัยแบบคนละอย่างเลยน้องเพชรนะแต่อยู่กับยายนะยายบอกให้เงียบเงียบ เพราะว่าอย่างที่ ยายถึงให้แต่เพชรติ เพราะว่าเพชรน่ะเขาจะ นิสัยคนละอย่างกับพลอยพลอยจะเป็นผู้หญิง พลอยจะเป็น ไปคือคอยแต่ว่าเพชรเนี่ย ก็จะกระโดดแล้วสิแบบบ่ฟัง ยายจึงใช้เสียงสูง พอใช้เสียงสูงใส่คนก็สิมองว่าย้ายย้ายหายแต่น้องเพชร สินะมันไม่ใช่ถ้าตะโกนแล้วเขาบางทีเขาฟังเด้เว้าดีๆเขาสิบ่เอาแต่บางอย่างย้ายกับเว้าดีน้ำเด้เพราะมันว่าสิให้อย่างเดียวเด้คอยเว้าดีน้ำเด้ เขาก็ฮัก เขาเลยว่าอยู่เอ้า อันเอา ตีก็รอกับมาฮักเนาะมันก็วางสิเหรอขนาดคอยตีเขาเด้นี่ ตีเพราะว่าให้สอนเขาให้จำให้รู้จักคำว่าผิดถูกแม่นว่าพี่น้อง ไปก็ว่าได้เลิศโลเลิศประเสริฐสีอย่างดอกแต่ว่า เราเป็นคนฮักเด็กน้อยเราเข้าใจเด็กน้อย ของข่อยเนี่ย ข่อยเป็นคนเข้าใจ ข่อยฮักข่อยข่อยเคยเลี้ยงข่อยเลี้ยงเล็กน้อย
อ่าพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับทางข้อความเนาะที่ทางคุณยายออกมาพูดในเรื่องราวนี้ แล้วทีนี้ค่ะ คนดูตอนนี้เกือบจะแตะล้านแล้ว แล้วก็การกดไลค์การกดแชร์เยอะแยะมากค่ะสำหรับเรื่องราวนี้เดี๋ยวเรานะคะ ขออาสาค่ะ มาอ่านข้อความคอมเมนต์ของแฟนคลับบ้างว่า เมื่อได้ฟังข้อความได้ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวในครั้งนี้ค่ะ บางคนค่ะบอกว่ามาฟังคุณยายพูดขาเนี่ยพูดถูกแล้วกับเรื่องราวนี้อ่าใช่เลยค่ะคุณยายเข้าใจตรงกัน เพราะสังเกตว่าน้องเพชรก็มีดี แต่เหมือนทุกคนไปชมน้องพลอยน้องเพชรเลยหาทางออกของตัวเองเป็นแข็งแข็งดื้อๆไม่ทำตามเพราะน้องเพชรเข้าลึกในใจคือเป็นคนแบบคือน้อยใจ แต่พ่อบอยแสดงถึงความรักของลูกทั้งสองคนเท่ากัน ถึงจะอุ้มทั้งสองคนถามอะไรก็ถามเหมือนกันอ่ะเล่นทั้งสองคนตามหลังคุณยาย เริ่มคุยกับน้องเพชร เริ่มถ่ายน้องเพชรอ่าเขาเริ่มต้นแสดงออกมากขึ้น รักทุกคนที่พิมพ์มาทุกวันทุกครั้งอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับคุณยายอาจอาจจะเหนื่อยมากในบางการเลี้ยงหลานเนาะเนี่ยพี่น้องคะเข้าใจถึงว่าเออ น้องเพชรอาจจะ อาจจะต้องใส่เสียงใส่เสียงอีกเสียงนึงในการบอกน้องว่าเราจะเป็นคนที่ดื้อ ในบางครั้งนะคะ เป็นคนที่แบบว่าแบบอาจจะแบบเหมือนสไตล์ผู้ชายน่ะอ่าดื้ออย่างเงี้ย แต่ว่าน้องพลอยอาจจะเป็นเด็กที่แบบนิ่งๆเนาะนิ่งๆก็ว่าได้นะคะพี่น้องคะ เยอะเยอะมาก อันนี้จริงเลยครับ เราก็เลี้ยงหลานเหมือนกันครับ เป็นชายกับหญิงอิจฉากันเลย ไม่ใช่รักไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเด็กคนละนิสัยกันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เลี้ยงอย่าไปว่าคุณยายเลยค่ะ ไม่ได้เลี้ยงอยู่ก็คือแบบ เพิ่นเลี้ยงคนเลี้ยงน่ะเพิ่นกับเมื่อยบ่แห้งแล้วอย่าไปตีอย่าไปว่าเพิ่นเถาะพี่น้องคะในเรื่องเล่านี่เนาะอ่าใช่แล้วค่ะนี่เอ้ยพี่น้องคะเยอะแยะมากมาย บางคนคะบอกว่ายายบีคือใครคะบางคนบอกยายบีนะคะ คือเป็นแม่บ้านค่ะ จ้างมาช่วยยายแตนเลี้ยงเด็กๆอ่านี่ค่ะยายแตนเก่งคักอ่อนซ่อนในความแบบว่าเลี้ยงหลานสองคนพี่น้องนี่แหละถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทางคุณยายนะคะ ออกมาพูดแล้วสำหรับเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะสำหรับนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ